สวัสดีครับพบกับผมเพชรพิจิตรนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ วันอังคารที่ 11 มีนาคมนะฮะ ก็ เดือนนี้ก็จะ ปาไปครึ่งเดือนอีกแล้วเนาะไวไวไวมากเลยนะพี่นะหลังจาก เพิ่งจะผ่านพ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์มาเมื่อ ได้ไม่นานนะฮะได้ไม่นาน อ่ะเดี๋ยวเรามี พระเครื่องนะมาให้ท่านได้ชมนะวันนี้นะก็เป็นพระเครื่องชุดใหม่นะที่ยังไม่ได้ลงนะอ่ะเดี๋ยวเราชมองค์แรกกันนะสักครู่นะจัดไฟแป๊บนึง องค์แรกก็จะเป็นพระชินเงินนะฮะ เป็นเขาเรียกพระซุ้มทิศนะอย่างงั้นซุ้มทิศอยุธยานะซุ้มทิศอยุธยา เป็นชินเงิน ซุ้มทิศนี่ก็จะมีหลายพิมพ์นะมีที่ตัวหนังสือเป็นด้านหลังเป็นหนังสือจีนก็มีนะฮะ แต่อันนี้จะเป็นซุ้มทิศธรรมดานะฮะ เป็นเนื้อชินเงิน เนื้อชินเงินซุ้มทิศ นะ ไม่แพงนะพี่นะไม่แพง อันนี้ก็จะเป็นชินเงินเช่นเดียวกันนะฮะแต่ว่าเป็นเสมานะ <coughs> กู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะก็คือกู่วัดใหญ่นะของพิษณุโลกนั่นเองนะ อันนี้เป็น <coughs> หน้าตายังคมๆอยู่เลยนะฮะ เป็นพระเนื้อชินนะฮะเป็นพระ ชินเงินนะชินเงิน เป็นเสมานะเสมา อันนี้เป็น อู่ทองท้องช้างนะอู่ทองท้องช้าง ลพบุรีนะ กู่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีนะฮะ อู่ทองท้องช้าง เป็นพระกุเนื้อชินเงินนะอยู่ใน กรุของลพบุรีนะชื่อจะลักษณะเหมือนไปทางสุพรรณนะ อู่ทองท้องช้างนะแต่จริงๆแล้วเป็นพระของจังหวัดลพบุรีนะเป็นกู่ของลพบุรีนะ สวยๆนะสวยๆ <coughs> อันนี้ก็เป็น พระนาคปกนะอันนี้ก็จะเป็น ลพบุรีเช่นเดียวกันนะฮะ สวยๆเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น สมเด็จนะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ พระใช้นะพี่นะอันนี้พระใช้มาจริงนะ อันนี้พระใช้มันจริง ดูฮะ สมเด็จนี่เป็นก้อนเลยเม็ดเป็นก้อนๆเลยนะฮะ <coughs> อันนี้เป็น พระกิ่งเมฆสิทธิ์นะ พระกิ่งเมฆสิทธิ์ สวยๆเลยนะ เมฆสิทธิ์แท้นะพี่นะเมฆสิทธิ์แท้นะ ไม่ใช่เขียวเพราะน้ำยาไม่ใช่เขียวอะไรนะเขียวเพราะว่าเป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เลยนะฮะ อาจจะมีบิ่นตรงนี้นิดหนึ่งนะคือผมต้องชี้แจงทั้งหมดนะพี่นะไม่ต้องชี้แจงทั้งหมด ไม่มีการหมกเม็ดนะฮะบอกเลยนะ ผมหลายๆท่านเนี่ยคงจะทราบดีนะในการที่ผม ลงพระเนี่ยผมไม่มีหรอกนะที่จะหมกเม็ด ให้มองให้เห็นทุกจุดอยู่แล้วนะฮะ หลวงปู่ศุขนะฮะผ่านการใช้งานมานะห่วงเชื่อมนะห่วงเชื่อม พระเลี่ยมใส่กรอบพลาสติกเหมือนสมเด็จเมื่อสักครู่นะฮะ นี่นะ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ เหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นพระกริ่งพระ ไพรีพินาศนะฮะ ไพรีพินาศ เนื้อเขาไม่เก่านะฮะเนื้อเขาจะได้แบบนี้เองนะไพรีพินาศนะเก่าเก่าก็จะเก่าไม่มากอะนะ เพราะว่าผมไม่แน่ใจในกรรมวิธีในการที่จะหล่อพระรุ่นเนี้ยนะผมไม่แน่ใจว่าเขาทำยังไงนะ แต่พระรุ่นนี้ไม่เก่าเลย สวยๆเลยนะ อันนี้นะหลวงพ่อเงินนะสี่ชายนะอันนี้สี่ชาย ไม่แพง ทักเข้ามาถามราคาได้นะพี่นะแบบนี้ไม่แพงนะแบบนี้ไม่แพงสี่ชาย เอาไว้ดูนะเอาไว้ดูเอาไว้ศึกษานะ เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะฮะ เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติ เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาต เป็นเนื้อเงินนะครับผมนะนี่เป็นเนื้อเงินนะ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะ เนื้อเงินจริงๆนะพี่นะไม่ใช่เนื้อชุบนะฮะ อันนี้สมเด็จนะ เลี่ยมมาแบบนี้เลยนะฮะเลี่ยมมาแบบนี้เลยหักนะฮะ หักแล้วก็ไม่ได้ซ่อมนะอีกชิ้นหาไม่เจอนะฮะ เพราะว่าถ้าหาเจอเจ้าของเขาต้องมาต่อแล้วนะเพราะว่าเลี่ยมอย่างนี้มัน ก็เลี่ยมมานานแล้วนะฮะอย่างเงี้ยนะ นี่ จอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะฮะ วันนี้จอบเล็กจอบใหญ่ผมมีมาหลายองค์นะอันนี้ด้านหลังแทงตะไบบุ้งนะ ตะไบบุ้งก็คือตะไบที่มีขนาดใหญ่นะไม่ละเอียดนะ เป็นตะไบสมัยก่อนนะที่คนเขานิยมทำเองนะ นี่องค์นี้สุดจัดเลยนะ เกล็ดกระดี่นะเกล็ดกระดี่ทั้งองค์นะ ดูฮะพระเนื้อแบบนี้ธรรมชาติพี่ เพชรพิจิตรนี่กับหลวงพ่อเงินได้อยู่คู่กันมานานแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วตั้งแต่ผมเล่นพระเป็นนะผมเล่นแต่หลวงพ่อเงินมาโดยตลอดนะเพราะฉะนั้นเจอตรงไหนเนี่ยผมก็ต้องซื้อนะต้องซื้อต้องเช่าเขาไว้ ดูองค์นี้ฮะ ใครที่จะดูหลวงพ่อเงินแบบนี้ให้เข้าใจนะไปดูของคุณพจน์ท่าพระจันทร์นะ ล่าสุดเนี่ยผมเห็นคุณพจน์ท่าพระจันทร์ซื้อ รับเช่าเขาไว้เนี่ยประมาณ2องค์นะพระไม่ต่างจากผมเลยเป๊ะเลยนะเข้าไปดูได้เลยนะเดี๋ยวจะหาว่าผม อ้างอิงนะแต่ผมเห็นแล้วนะ พระนี่คือลักษณะเดียวกันเลยนะลักษณะเดียวกันเลย อันนี้เป็นจอบใหญ่พิมพ์สองชายนะฮะพิมพ์สองชาย เช่นเดียวกันนะองค์นี้ก็เป็นจอบใหญ่พิมพ์สองชายนะฮะ แต่องค์นี้จะสุกหน่อยนะการใช้ของแต่ละคนเนี่ยพวกเหงื่อ หรือแร่ธาตุต่างๆที่อยู่ในร่างกายของคนเราเนี่ยเวลาโดนสัมผัสกับเนื้อพระเนื้อทองเหลืองเนื้ออะไรพวกนี้ อาจจะแสดงปฏิกิริยาในรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะครับผมนะ องค์นี้นะโอ้โหสุดจริงนะองค์นี้นะอย่างมันเลย จอบใหญ่นะพิมพ์สองชายนะ พิมพ์สองชายมาแบบนี้เลยนะฮะ มาแบบนี้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะไม่แกะไม่อะไรเลยนะมาแบบไหนก็เอามาไว้แบบนั้น อกนูนเล็กนะอกนูนเล็กหลวงพ่อเงินนะเอ้ยไม่ใช่นางพญานะ อกนูนเล็ก องค์นี้สวยกริบเลยนะองค์นี้สวยมากๆนะฮะ คืออยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะเดิมแล้วก็หิ้งด้วยนะฮะ ใครที่ชื่นชอบหลวงพ่อเงินนะฮะ ในอาทิตย์หน้านะผมต้องงัดพระผมออกมาแล้วนะฮะ อันนี้เป็นพระ ที่ผมเช่าหามาได้จริงๆนะฮะอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะเป็นพิมพ์นิยม มีเม็ดลงเม็ดแร่ทุกอย่างนะพี่นะ สวยสมส่วนอ้วนล่ำนะฮะ มีพระอย่างนี้ไม่อายใครแน่นอนพี่นะมีพระอย่างนี้ไม่อายใครแน่นอน สุดๆเลยนะ พิมพ์กีตานะสร้อยสังวานนะชัดเจนนะสร้อยสังวานชัดเจน อันนี้น่าจะผ่านสมรภูมิมาบ้างฮะอย่างนี้นะ เก่าๆอย่างนี้ภาษาพระเขาเรียก มันนะมัน สามชายนะ แข้งเต็มๆสวยๆนะฮะ สามชายแข้งเต็มๆสวยๆนะฮะ อันนี้นะพิมพ์ A นะอันนี้คือพิมพ์ที่หลายๆคนตามหาเลยนะพี่นะ อันนี้นะคือพิมพ์ที่หลายๆคนตามหาเลยพิมพ์เนี้ย สวยมากนะ เป็นพระหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมที่จัดว่าท่านถ้าในอุดมคติของผมนะหรือความคิดของผมนะ ผมคิดว่าพิมพ์เนี้ยสวยที่สุด พิมพ์เนี่ยดูปากที่อยู่ด้านขวามือท่านเนี่ยแต่เป็น ซ้ายมือของหลวงพ่อนะด้านมุมปากเนี่ยจะไปเยอะขึ้นนะจะเป็นอย่างนี้ทุกองค์นะเป็นพิมพ์ของเขาเลย พิมพ์นี้มีอยู่ในหนังสือนะ พระกิ่งแม่ชีบุญเรือนนะนี่กิ่งแม่ชีบุญเรือนดูเอานะฮะง่าย ดูง่ายๆเลยนะ กิ่งแม่ชีบุญเรือนไม่แพงนะพี่นะ แล้วก็มีหลวงพ่อจงนะหลวงพ่อจง น่าจะเป็นหลวงพ่อจงว่าหน้าต่างนอกนะ หลวงพ่อจง วัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อยอดวัดวังปะหมอนะฮะ สระบุรี แล้วก็นี่หักแตก อันนี้เป็น ถ้าดูจากลักษณะพระก็รู้อยู่เลยนะว่าเป็น หลวงพ่อห้องนะเป็นหลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะ อันนี้เก่าๆเลยพี่นะเป็นหลวงพ่อห้องวัดช่องลมนะ เมื่อวานนี้จะลอง เอาห่วงใส่เอาห่วงใส่ จะเอาห่วงใส่ตรงเนี้ยนะ หักเลยนะหักเพราะว่าพลาสติกมันค่อนข้างจะกรอบแล้วนะ ใครจะให้ผมแงะหรือว่าจะเอาไปแงะเองดีกว่านะพี่เนาะจะได้รู้ว่ามันเก่ายังไงนะฮะ เอาไปแงะเองดีกว่าเนาะ เก่าๆนะฮะ อย่างนี้เขาเรียกว่ากริ่งแบบกริ่งโบราณนะพวกนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นพวก กิ่งวัดบวรวัดสุทัศน์อะไรอย่างเงี้ยนะผมไม่ค่อยเข้าใจนะไม่เข้าใจผมก็พูดว่าไม่เข้าใจนะพี่นะเพราะว่าไม่ได้ถนัดเหมือนหลวงพ่อเงินนะ อย่างเงี้ย เป็นกิ่งก็คือจะอยู่เนี่ยวัดบวรวัดสุทัศน์วัดอะไรพวกนี้นะ จะเป็นกิ่ง พวกสำริดนะ อันนี้ไม่แพงนะไม่แพง อันนี้เป็นเนื้อเงินนะเนื้อเงินเจ้าสัวนะฮะ นี่เป็นเนื้อเงินเจ้าสัว มีจานนะมีจานนะ อันนี้เป็นเนื้อเงินจริงๆนะฮะแล้วเป็นเงินเก่าด้วยนะพี่นะเนี่ย มีคราบการใช้มาอย่างจริงจังด้วยนะฮะ นะถ้าล้างนี่เงาวิ่งเลยนะบอกเลยถ้าล้างนี่เงาวิ่งเลยเป็นเงินแบบ เงาเงาเลยนะนี่ อันนี้หลวงพ่อทา วัดพระเนียงแตกรุ่นแรกนะรุ่นแรกเบ้าประกบนะรุ่นแรกเบ้าประกบ เก็บงานได้ค่อนข้างที่จะละเอียดนะแต่เราจะเห็นนะว่ารอยประกบเบ้ามี เพราะว่าเขามีจานอยู่ด้านหลังด้วยนะ ชัดเจนนะชัดเจนก็ขึ้นช่อตรงนี้นะฮะ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะสวยองค์นี้สวยๆเลยนะ เป็นบีนะเป็นบีนะแต่งแขนนะ ล่องน้ำนะล่องน้ำนะ แล้วก็เกล็ดกระดี่สีสันของเนื้อโลหะเนี่ยดูง่ายๆนะพระปี2456นะ พระปี2456หลวงพ่อเงินแท้ๆเนี่ยผมยังมีเยอะนะพี่นะแต่ว่า อาจจะไม่ค่อยได้ลงนะเดี๋ยวตั้งใจว่าจะลงอาทิตย์หน้านะจะตั้งใจจะลงอาทิตย์หน้า เนี่ย อันนี้นวะนะฮะนวะ หลวงปู่ทวดนะนวะหลวงปู่ทวด นวะหลวงปู่ทวด ไม่แน่หรอกฮะช่วงบ่ายผมอาจจะมีพระลงนะเพราะว่าพระหลวงพ่อเงินตอนนี้พระแท้ๆเนี่ยผมก็เยอะมากนะฮะ อันนี้เป็นหลวงพ่ออะไรเอ่ย หลวงพ่อน้อยนะฮะอันนี้เป็นหลวงพ่อน้อย หลวงพ่อน้อย คงจะมีวัดเดียวนะหลวงพ่อน้อยนะ หลวงพ่อน้อยวัดศรีตาทองนะ รูปหล่อนะรูปหล่อ ดูง่ายๆเข้าใจง่ายๆนะเนื้อผงกุกรัก ก็จะมีหลวงก็จะมีอย่างนี้น่าจะเป็นหลวงปู่จีนนะ อันนี้ดอกจำปีนะดอกจำปีเป็นงานะเป็นงานะดอกจำปี หลวงพ่อเดิมได้นะหลวงพ่ออะไรได้หลายๆหลายๆเกจินะแต่เก่าจริงนะ เก่าจริงไม่แพงนะพี่นะเนี่ยไม่แพงไม่แพง ปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ปั๊มที่คมชัดแล้วก็ลึกมากนะ ปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค สวยๆเลยนะ อันนี้คือปั๊มนะปั๊มนะ หลวงพ่อไปล่นะวันนี้อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์มีได้หลวงพ่อไปล่มาองค์เดียวนะนี่ หลวงพ่อไปล่วัดกำแพงเนื้อเดิมๆหิ่งๆเลยนะ ช่วงนี้หลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้สอนเกี่ยวกับเรื่องของการดูพระเครื่องสักเท่าไหร่นะครับพี่นะเนื่องจาก สุขภาพไม่ค่อยดีจริงๆนะเดินเดินเดินนี่ไม่เกิน19 29นะ หอบแบบโอ้โหหอบเลยนะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากนะ คือจะสังเกตว่าผมเนี่ยเวลาดมยาดมเนี่ยโหผมดึงยาวเลยนะฮะ เนื่องจากมันชื่นใจนะฮะ หายใจธรรมดาเนี่ยไม่มียาดมนี่จะอยู่ไม่ได้แล้วทุกวันเนี่ย <laughs> นะ เป็นเรื่องปกติเนาะสุขภาพร่างกายของคนเราเนาะ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะฮะอันนี้เป็นเนื้อเงิน เป็นหลวงปู่เอี่ยม เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะเป็นเนื้อเงินนะมีจานนะฮะ มีจานเป็นหลวงปู่เอี่ยม นับว่าเป็นตะกรุดที่หาค่อนข้างที่จะยากนะฮะ ถ้าเป็นเนื้อเงินนะ มาดูนะรักเลิกสวยมากนะฮะสวยมาก สายสะพานสูงนี่ห้ามพลาดเลยนะแบบนี้นะ อ่ะใครสนใจพระเครื่องชุดนี้นะผมไม่แน่ใจว่าตอนบ่ายจะมีหรือเปล่านะฮะ ก็ติดตามรับชมดีกว่าเนาะเพราะว่าถ้าเกิดผมลงพระตอนบ่ายผมก็จะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบนะ อ่ะเอาเป็นว่าใครสนใจพระเครื่องชุดนี้ก็ติดต่อผมเพชรพิจิตรนะรายละเอียดตามด้านล่างตรงนี้เลยนะตั้งแต่ เริ่มคลิปมาจนยันจบคลิปนะก็จะเห็นเบอร์โทรของผมนะแล้วก็ ID Line ของผมนะแอดไลน์นะต้องแอดด้วย ID Line เท่านั้นนะฮะเมมเบอร์แล้วไม่ขึ้นนะฮะอ่ะสำหรับวันนี้ฝากพระชุดนี้ไว้ด้วยนะฮะสนใจก็สามารถทักทายมาได้นะฮะตามรายละเอียดด้านล่างนี้นะฮะสำหรับวันนี้เพชรพิจิตรต้องขอกราบลาท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ